สวัสดีครับ อยู่กับผม Onegacha ในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Zenless Zone Zero ผม โดยที่ในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละคร Caesar ตัวละครสาย defense กายภาพนะครับ ที่เป็นผู้นำของ Son of Calydon นะครับ ที่สามารถมอบโล่ให้ทีม และสร้างความเสียหายแก่ศัตรูอย่างมหาศาล อีกทั้งยังสามารถ debuff ใส่ศัตรูได้ด้วย ด้วย Perfect Block และ Support ต้อนรับด้วยนะครับ จะเป็นยังไงไปดูสกิลกันเลย โดยสกิลที่เราจะมาดูสกิลแรกนะครับ ซึ่งเป็นสกิลที่สำคัญมากสำหรับ Caesar นะครับ เพราะนั่นก็คือสกิลของสกิลหลักนั่นเอง สกิลหลักนะครับ เมื่อ Caesar นะครับใช้ Parry Counter นะครับ ใช้สกิลพิเศษ หรือว่าสกิลต่อเนื่อง สกิล ultimate หรือว่าใช้สกิลพิเศษอีกนะครับ ด้วยวิธีนี้นะครับ ก็จะมอบโล่ที่มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Impact นะครับ เริ่มต้นของตนเอง หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต้ม ให้กับทางทีมนะครับ ต่อเนื่อง หกสิบ วินาที โดยโล่นะครับจะอยู่ด้านข้างของตัวละครนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับพลังงานเกจวิ่งใน Genshin Impact นั่นเอง ซึ่งโล่ตัวนี้นะครับจะอยู่ตัวละครสนาม แล้วก็ค่า shield นะครับจะใช้ร่วมกันทั้งทีม ซึ่งความเสียหายที่ได้รับในหนึ่งครั้งนะครับ จะไม่เกินค่า shield แล้วก็ระหว่างช่วงเวลาคงอยู่ของตัวโล่นี้นะครับ ผู้ที่ครอบครองจะมีเลเวล in anti interrupt นะครับเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ช่วงเวลาคงอยู่ของตัวโล่นะครับ ผู้ที่ครอบครองจะมี Attack เพิ่มขึ้นถึง หกร้อยห้าสิบ แต้มด้วยนั่นเอง แล้วก็ความสามารถเพิ่มเติมนะครับ เมื่อตัวละครอื่นนะครับ ที่สามารถใช้ support ตั้งรับได้ หรือว่าตัวละครที่ฝ่ายเดียวกับตัวเองเนี่ย เมื่อ Caesar ใช้ Perfect Block นะครับ ตั้งรับหรือว่าโจมตีปกติเนี่ย จะใช้เอฟเฟกต์ buff กับศัตรูใกล้ตัวนะครับ ในระยะของ Caesar นะครับ เพื่อทำให้ทั้งทีมสร้างความเสียหายแก่ศัตรูดังกล่าวนะครับ เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อเนื่อง สามสิบ วินาที ต่อไปนะครับจะเป็นการโจมตีปกตินะครับ การโจมตีปกติของ Caesar นะครับ ก็คือจะทำการโจมตีไปด้านหน้านะครับ หก ครั้งนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายกายภาพนั่นเอง แล้วก็สกิลโจมตีปกตินะครับ จะมีอีกสกิลหนึ่งที่เมื่อเรากดค้างนะครับ ก็จะใช้ตัวแต้ม support นะครับ หนึ่งแต้ม แล้วก็ตัว Caesar นะครับ จะขว้างโล่ไปนะครับ จะสร้างความเสียหายกายภาพด้วยนะครับ ซึ่งท่านี้นะครับจะเป็นการรวบมอนด้วยนั่นเอง ต่อไปจะเป็นสกิลหลบหลีกนะครับ ซึ่งสกิลนี้นะครับ ไม่ค่อยมีความสำคัญกับ Caesar มากเท่าไหร่นะครับ ผมจะขอข้ามไป ต่อไปจะเป็นสกิล support นะครับ ซึ่งสกิลนี้นะครับ ก็เป็นสกิลที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของ Caesar นะครับ ก็คือเมื่อเราอยู่ในสนามนะครับศัตรูที่กระเด็นนะครับ แล้วก็เรากดใช้สับเปลี่ยนนะครับ เพื่อพุ่งโจมตีใส่ศัตรูข้างหน้าเนี่ย ก็สร้างแสงกายภาพนั่นเอง แล้วก็เมื่อตัวละครในสนามนะครับกำลังจะถูกโจมตีนะครับ แล้วเรากดสับเปลี่ยนตัวละครนะครับ เพื่อจะตั้งรับการโจมตีของศัตรูเนี่ย ก็จะเป็นการสะสมค่า Daze นะครับในปริมาณมากด้วย แล้วก็หากว่าเรากดใช้สกิล support ตั้งรับนะครับ แล้วก็กดโจมตีปกติเนี่ย เพื่อจะขว้างโล่ในมือไปนะครับ เพื่อทำการโจมตีอย่างรุนแรงนะครับ ไปข้างหน้า จากนั้นเนี่ย ก็จะเป็นทำการสร้างแสงกายภาพเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็หลังจากที่ใช้ท่าแล้วก็กดสกิลพิเศษนะครับ จะสามารถใช้ตัวของ Litalis Retaliation นะครับ เพื่อปล่อยสกิลพิเศษ Rolling Thrust นะครับ หรือว่าสกิล เอ็กซ์ นะครับ ได้ขณะที่ใช้ท่านี้นะครับ ต่อไปนะครับ สกิลพิเศษนะครับ สกิลพิเศษนี่ครับจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญของ Caesar เช่นกัน ซึ่งสกิลพิเศษนะครับ หากว่าเรายังไม่มีพลังงานในการในการใช้ตัวสกิลพิเศษนะครับ ก็คือ หากว่าเรากดสกิลพิเศษเฉยๆเนี่ย โดยที่ยังไม่มีพลังงานนะครับ ก็จะใช้โล่นะครับทำการโจมตีไปข้างหน้านะครับ สร้างแสงกายภาพ หากว่าศัตรูเนี่ยโจมตีในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ในช่วงเวลาเริ่มต้นของการใช้ท่าเนี่ย จะทำให้เกิด perfect block นะครับ โดยการป้องกันความเสียหายการโจมตีในครั้งนี้นะครับ จะปล่อยสกิลพิเศษนะครับ Rolling Thrust ต่อเนื่องโดยอัตโนมัตินะครับ หลังจากที่ใช้ท่า Caesar นะครับ จะเข้าสู่รูปแบบการป้องกัน ซึ่งช่วงเวลานี้นะครับ ความเสียหายที่ตัวของน้องเนี่ย จะได้รับจะลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนั่นเอง หลังจากที่เรากดสกิลพิเศษนะครับ โดยที่มีทั้งพลังงานแล้วก็ทั้งไม่มีพลังงานนะครับ จะสามารถทำให้เกิดอ่า retaliation ได้นะครับ แล้วก็ปล่อยสกิลพิเศษ Rolling Thrust หรือว่าสกิลพิเศษ Overpower ได้ เมื่อทำการเกิด retaliation นะครับ ขณะที่ใช้ท่านี้จะมีเอฟเฟกต์ของ Invulnerable ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราใช้สกิลพิเศษนะครับ Shockwave Shield Blast นะครับ แล้วเรากดสกิลพิเศษนะครับผม เพื่อที่จะโจมตีไปข้างหน้าเนี่ย เพื่อสร้างความเสียหายกายภาพ ในตอนที่ยังไม่เกิด Perfect Block ขณะที่ใช้ท่านี้นะครับ เลเวลของ Anti Interrupt นะครับจะเพิ่มขึ้น แล้วก็เมื่อเกิด Perfect Block นะครับ ขณะที่ท่านี้นะครับจะมีเอฟเฟกต์ของ Invulnerable ด้วย แล้วก็ต่อไปจะเป็นการ Perfect Counter นะครับ เมื่อมีพลังงานมากพอนะครับ แล้วเรากดใช้สกิล อี เอ็กซ์ เนี่ย เพื่อเพื่อใช้ทำการโจมตีไปข้างหน้านะครับ จากนั้นเนี่ยจะเป็นการแทงศัตรูอย่างรุนแรงนะครับ เพื่อสร้างแสงกายภาพ หากว่าศัตรูโจมตีในช่วงเวลาเริ่มต้นนะครับ ของการใช้ท่า หรือว่าทำให้เกิด interrupt เนี่ยผ่านการใช้โล่นะครับ จะทำการโจมตีและทำให้เกิด perfect block โดยจะป้องกันความเสียหายจากการโจมตีในครั้งนี้ และแกว่งโล่โจมตีสวนกลับมันเอง หลังจากที่เกิด perfect block นะครับ การกดสกิล อี เอ็กซ์ พิเศษนะครับ จะสร้างจะสามารถใช้สกิลพิเศษ E นะครับ Overpower Shield Brace นะครับ ได้โดยที่ไม่ต้องใช้พลังงาน หลังจากที่ใช้ท่านะครับ Caesar จะเข้าอยู่รูปแบบการป้องกันเช่นเดิม แล้วก็จะทำให้ตัวของเรานะครับ ได้รับความเสียหายลดลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนั่นเอง ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นสกิลของตัว Overpower Shield Brace นะครับ ซึ่งเมื่อมีพลังงานมากพอนะครับ แล้วเรากดสกิล อี เอ็กซ์ เนี่ย เพื่อใช้โล่ในการโจมตีไปข้างหน้านะครับ ก็จะทำแสงกายภาพเหมือนเดิม หากว่าศัตรูถูกโจมตีในช่วงเวลาที่ต้านทานนะครับ ก็จะทำให้เกิด Interrupt เช่นกัน ก็จะคล้ายๆกับตัวของ Parry Counter ด้วยนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเมื่อ Caesar นะครับใช้ตัว Perfect Block เนี่ยหรือว่า support ตั้งรับตัวของเธอนะครับจะมี Impact เพิ่มขึ้นถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องสามวินาทีด้วยนั่นเอง สุดท้ายนะครับจะเป็นตัวของ skill ต่อเนื่องนะครับ เมื่อเรากดใช้ skill ต่อเนื่องนะครับ เลือกตัวละครที่สอดคล้องกันนะครับ เพื่อใช้ตัวของ Door Downward Strike นะครับ อย่างรุนแรงแล้วก็ใส่ศัตรูที่อยู่ในพื้นที่ข้างหน้านะครับ เพื่อสร้างความเสียหายกายภาพอย่างมากนั่นเอง แล้วก็หากว่าเรามีตัวของ combo นะครับถึง สามพัน นะครับ แล้วเรากดใช้เนี่ยก็คือจะเป็นการขว้างโล่นะครับออกไปเพื่อทำการโจมตีเลยนะครับ ใส่ศัตรูด้านหน้า จากนั้นเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายกายภาพอย่างมากนะครับ เมื่อศัตรูที่ที่มีโล่นะครับ ถ้าจะสร้าง Daze นะครับเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนั่นเอง นี่ก็จะเป็น skill คร่าวๆของ Caesar นะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปดูในส่วนของ W Engine นะครับว่าเราใช้อะไรกันบ้าง ในส่วนของ W Engine นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้เพื่อนดูนะครับ อาวุธที่ที่สุดของ Caesar นะครับ นั่นก็คือประจำตัวนั่นเอง อาวุธประจำตัวของ Caesar นะครับ ผู้ใช้นะครับก็คือจะมอบโล่เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อตัวละครใดก็ตามนะครับ ที่ทำให้เกิด Interrupt นะครับ หรือว่าหลบหลีกสมบูรณ์เนี่ย ทั้งทีมจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์และก็สร้าง Daze เพิ่มขึ้นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง ยี่สิบ วินาที อาวุธต่อไปที่ผมจะแนะนำก็คือ Original นะครับ ก็คืออาวุธนี้นะครับก็จะเพิ่มค่าของ Max พี ให้กับตัว Caesar แล้วก็เมื่อถูกโจมตีนะครับ ผู้สวมใส่นะครับจะมีค่าของ Impact เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสอง วินาทีนั่นเอง ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของ Spring นะครับ Spring นะครับก็คือจะเป็นการช่วยลด damage ที่ได้รับนะครับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็หลังจากถูกโจมตีนะครับ ผู้สวมใส่นะครับจะเพิ่มการฟื้นพลังงานนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสอง วินาที แล้วก็เมื่อผู้สวมใส่สลับตัวออกนอกสนามนะครับ สามารถที่จะส่งเอฟเฟกต์นี้ให้กับตัวละครถัดไปได้ ทั้งยัง save เวลาของเอฟเฟกต์นี้ด้วย แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวของ Peacekeeper นะครับ ซึ่งก็จะเป็นประจำตัวของเซตนั่นเอง ตัวนี้นะครับก็คือเมื่อมีโล่นะครับ ก็การฟื้นฟูพลังงานของผู้ใช้นะครับ จะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่ แต้มต่อวินาที นอกจากนี้นะครับ อี เอ็กซ์ Special Attack นะครับ แล้วก็ Assault Follow Up นะครับ สะสมค่า Anomaly เพิ่มขึ้นถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ด้วยนั่นเอง แต่ผมว่าตัวของ Peacekeeper เนี่ยครับอาจจะไม่จำเป็นกับ Caesar มากเท่าไหร่ เพราะว่าตัว Caesar นะครับไม่ได้ไม่ได้ใช้ในส่วนของค่า Anomaly นะครับ แต่หากว่าเพื่อนๆไปเล่นกับตัวของ Gendo นะครับ ก็สามารถใช้ในส่วนนี้ได้เหมือนกัน ส่วนต่อไปนะครับ เราจะไปดูในส่วนของ Disc นะครับว่า Disc ที่แนะนำของ Caesar นะคืออะไร Disc แนะนำของ Caesar นะครับ เราก็จะใช้เป็น Disc ใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาในเกมตอนนี้ก็คือ Disc ของ Proto Punk นะครับ ก็คือ Disc นี้นะครับ มีมาเพื่อตัวละคร Caesar เลยนะครับผม เมื่อเราใช้ disc นี้นะครับ สี่ ชิ้นเนี่ย ก็จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนทั้งทีมนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาที แล้วก็จากเงื่อนไขง่ายๆนะครับ ก็คือเมื่อเพื่อนร่วมทีมคนใดคนหนึ่งนะครับ ใช้ support ตั้งรับหรือว่า support หลีกแล้วก็นำตัวของ Shock Star นะครับ มาเพิ่มตัวของ Impact เข้าไปอีกนะครับ ตัว Shock Star ก็คือตัวอันนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มค่า Impact ให้กับตัวของ Caesar ได้เนี่ยครับ หรือว่าหากว่าเพื่อนๆไม่มี stat ของ Shock Star ดีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้เป็นในตัวของ Freedom ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่สามารถใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่า Freedom นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความชำนาญธาตุนะครับทำให้เวลาเราเราเล่นกับทีมที่ต้องใช้ค่า Anomaly เนี่ย สามารถที่จะเก็บค่า Anomaly ได้เร็วขึ้นด้วยนั่นเอง Status ที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ก็คือ ตัวของช่อง สี่ นะครับ ก็จะเป็นของ crit rate นั่นเอง ส่วนช่อง ห้า นะครับ จะเป็น Physical Damage นะครับ หรือว่า ตัวของวรรณกายภาพนะครับ หรือจะเป็น Pen Ratio ก็ได้ ส่วนช่อง หก นะครับ ผมก็จะแนะนำให้ใส่เป็นตัวของ Impact นะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมหายังไม่ได้นะครับ ก็เลยใส่เป็น Attack ไปก่อน ซึ่งจริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถที่จะเน้นค่า stat นะครับของ Caesar เนี่ยให้ไปในส่วนของ Impact ได้เลยนะครับ ส่วน stat รองนะครับ ก็จะ แนะนำเป็นตัวของ crit rate crit damage แล้วก็ Attack นั่นเอง ต่อไปนะครับ เราจะไปดูในส่วนของทีมนะครับ ว่าทีมของ Caesar เนี่ย มีการจัดทีมแบบไหนกันบ้างนะครับ ในส่วนของทีมนะครับ ผมก็จะแนะนำทั้งหมด สี่ ทีมนะครับ ซึ่งทีมแรกที่ผมจะมาแนะนำก็คือทีมของเจนนะครับ แต่ว่าทีมนี้นะครับ ก็จะมีตัวใหม่อย่างตัวของแบสไมนะครับ ผมก็เลยจะไม่ได้แนะนำอะไรมานะครับ ก็ผมคิดว่าถ้าตัวของบานิสเข้ามานะครับ แล้วผมได้ลองรีวิวดูเนี่ย ก็อาจจะลองดูนะครับว่าทีมนี้เป็นยังไง ต่อไปนะครับจะเป็นทีมของเอเลนนะครับ ซึ่งทีมนี้นะครับก็จะเป็นทีม ที่ มีประโยชน์มากสำหรับเอเลนนะครับ เพราะว่า เอเลนนะครับ อ่าเป็นอีกตัวนะครับที่ Caesar เนี่ยสามารถทำประโยชน์ให้กับเอเลนได้มากนะครับ ด้วย Caesar นะครับ แล้วก็โซคูเนี่ยเอเลนสามารถที่จะรับ buff โจมตีนะครับได้ถึง สองพัน หน่วยนะคะที่การผสมผสาน buff อย่าง critical หรือว่า damage เปอร์เซ็นต์นะครับ จะปรับให้เหมาะสมยิ่งขึ้น สองพัน Attack ก็ยังคงถือว่าเป็น buff ที่ดีมากด้วยนั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เอเลนยังมีตัวคูณสูงในการโจมตี combo ครั้งหลังๆนะครับ การถูกขัดจังหวะส่งผลให้สูญเสีย damage เล็กน้อยนะครับ ซึ่ง Caesar ก็จะมาแก้ไขในจุดนี้ได้ โดยโล่ของเธอนะจะเป็นการป้องกันการขัดจังหวะได้ด้วยทำให้คุณสามารถที่จะต่อสู้กับทุกอย่างโดยที่ไม่ต้อง กังวลได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับเอเลนนะครับไม่ใช่ ดี พี เอส ที่ทำ damage ได้เหมือนกับ จุนหยวนนะครับ ดังนั้นเนี่ย เธอจึงไม่ต้องพึ่งพาตัวละคร stun มากนะนะครับ ในขณะที่ Caesar นะครับสามารถทำให้ศัตรูนะครับ stun ได้อย่างรวดเร็วเท่ากับ ตัว stun บางตัวนะครับ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าทั้งไลคาออนแล้วก็ฉิงยี่นะครับ ต่างก็สามารถทำให้ศัตรูเนี่ย stun เพื่อได้รับ buff ตัวคูณ damage stun จำนวนมากนะครับ รูปแบบการเล่นนี้ใช้ได้ดีกับตัวของซุนหยวนนะครับแล้วแต่ว่าเอเลนและเจนเนี่ยต่างก็มีเวลา ดี พี เอส ที่ดีนะครับทำให้ พวกเขานะครับมีอิสระในการสร้างทีมมากขึ้นนั่นเอง หากว่าคุณมีตัวไลคาออนหรือว่าฉิงยี่เลยนะครับ ในทีมเอเลนอยู่แล้วเนี่ย คุณสามารถจะแทนที่ตัวของโซคุด้วยด้วย Caesar ได้นะครับ ซึ่ง แม้ว่าคุณจะเสีย buff น้ำแข็งบางส่วนไปเนี่ย แต่ว่าโซคุ อ๋อโทษโทษครับ ก็คือถึงแม้ว่าเพื่อนจะเสีย buff จากน้ำแข็งจากตัวของโซกูไปนะครับ แต่คุณก็จะได้รับ buff damage แล้วก็แอนแล้วก็ anti interrupt เป็นการตอบแทนนั่นเอง ต่อไปจะเป็นทีมของเนโกมาตะนะครับ เนโกนะครับเนโกมาตะนะครับ เป็นตัวแทนอีกตัวละครที่ได้รับประโยชน์จาก Caesar เพราะว่าไม่มีเพื่อนทีม กับเนโกมาตะที่ดีมากนัก นอกเหนือจากตัวของชิงยี่ ด้วยตัวของ อ่าด้วยด้วย Caesar นะครับ เนโกมาตะนะครับ จะได้รับ buff attack ที่ดี แล้วก็เนโกมาตะนะครับ สามารถสร้างสร้างสร้างความเสียหายได้มากขึ้นด้วย อี เอ็กซ์ Special ของของตัวเองนะครับ เมื่อมีใครเรียกใช้ Assault นะครับ ดังนั้นการมีเพื่อนร่วมทีม Physical นะครับ ที่แข็งแกร่งเนี่ย จึงเป็น เรื่องที่ดีที่จะคู่กับตัวของเนโกมาตะครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นทีมสายฟรีนะครับ ก็คือตัวของ Caesar ลูซี่แล้วก็บวก บวกด้วย สาม ตัวไหนก็ได้นะครับ ก็คือบิลลี่ ไปเปอร์หรือว่าคอลิงได้นะครับ หากว่าเพื่อนๆนะครับ เพื่อจะ โหลดเกมเล่นครั้งแรกนะครับ การเล่น Caesar แล้วก็ลูซี่นะครับ จะช่วยเพิ่มพลังให้กับตัวละครแทบทุกตัวในเกมได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทุกคนยังได้รับลูซี่ฟรีนะครับใน patch หนึ่งจุดสอง นี้ด้วย แล้วก็ด้วยตัวละครทั้งสองนี้นะครับ คุณจะได้รับ buff attack มหาศาล buff damage จาก Caesar แล้วก็ anti interrupt ด้วยนั่นเอง แม้ว่าแกนหลักจะไม่ทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์นะครับ แบบการ แบบกับอ่าไม่ได้เข้ากันกับตัวละครทุกตัวนะครับ แต่ก็เป็นแกนหลักที่มั่นคงสำหรับตัวละครหลาย ๆ ตัว นอกจากนี้ นอกเหนือจากทีมที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ตัวเลือกเอบางตัวที่น่าจะได้ผลดีก็คือบิลลี่ไพเพอร์แล้วก็โคลิน ตามที่ผมได้บอกไปในช่วงข้างต้นนะครับ ส่วนแมนบูมที่เหมาะกับทีมนะครับ ผมก็จะไป ดูนะครับว่ามันมีตัวไหนกันบ้าง ในส่วนของบางบูมนะครับ ถ้าเพื่อนเล่นทีมเอเลนนะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นตัวของช้างบูมนะครับ ก็คือตัวของช้างบูมนะครับ ก็จะ ช่วยเพิ่มความเสียหายน้ำแข็งเพิ่มเติมนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นเป็นทีมของในโกมาตะนะครับ ผมก็แนะนำว่าเป็นแมนบูม ตัวนี้นะครับ เป็นบัคบูมนะครับ ซึ่งก็เมื่อใช้ในขณะที่ทีมตัวละครโจมตีรุนแรงนะครับ
最近、新しいアイデアが次から次へ湧いてくるんだ。
จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ขึ้นถึง ห้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง
リアスで試させてくれんか？
สุดท้ายนะครับถ้าเพื่อนเล่นทีมสายฟรี อย่างตัวของ Caesar แล้วก็ลูซี่นะครับ ก็ผมก็แนะนำให้เป็นตัวของนี่ก็ได้ครับ บางบูมเปเปอร์บูมนะครับ ก็คือเมื่อใช้ในขณะที่ทีมมีตัวละครป้องกัน เมื่อ skill Bang Boom ถูกเป้าหมายจะมอบโล่ให้กับตัวละครทั้งทีม ซึ่งยิ่งจำนวนของศัตรูที่ถูกโจมตีมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ shield ที่มอบให้
最近新しいアイデアが次から次へ湧いてくるんだ。
ก็ยิ่งสูงขึ้นมากขึ้น โดยสามารถที่จะมอบโล่ให้มากสุด
イアスで試させてくれんか？
เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Bang Boom นั่นเอง โอเคครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย